ลัคนาราศีตุล 5 เรื่องเด่นสำหรับพวกคุณค่ะ มีเรื่องของการตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับการงาน บางคนลาออกหรือไม่ก็เปลี่ยนสายงาน เกณฑ์ของการที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง 2. การที่จะต้องห่างบ้านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ อันเนื่องมาจากเรื่องของการงานก็ได้ มีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาค่ะ ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ หรือว่าได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป 3. ในส่วนของสังคมเพื่อนฝูงที่ปรึกษานะคะ หรือว่าคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุน จะเป็นคนที่รู้จักเก่าๆสังคมในอดีต จะมีความรู้สึกคิดถึงเรื่องเก่าๆ คนในอดีตหรือว่าสถานที่ที่เคยไปวนเวียนเข้ามา 4. เกณฑ์ของการที่จะได้ลาภผลจากทรัพย์สินมรดกของครอบครัวค่ะ การสืบทอดกิจการ แต่ก็จะนำมาซึ่งความขัดแย้งกับพี่ๆน้องๆบางคน และ 5. วางแผนเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ ช่วงนี้เงินจะไหลออกมากเป็นพิเศษ